โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูชุด Standard Q COVID-19 Antigen Test Kit นะครับ ซึ่งไม่ใช่ Antibody Test Kit นะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า Antigen Test กับ Antibody Test มันต่างกันนะครับ Antigen คือการที่เรา swab ที่จมูกนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีระบุไว้ว่าบุคคลทั่วไปสามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งเป็นสำหรับ Home Use Self Test นะครับ แล้วสองเนี่ยเราต้องมาดูว่าตัวสติ๊กเกอร์ QC ตรงนี้ ถูกซีลเรียบร้อยยังไม่ถูก แกะหรือมีร่องรอยการแกะออกนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ข้อแนะนำก็คือเราควรล้างมือให้สะอาดนะครับ โดยการใช้แอลกอฮอล์ นะครับ ถ้าเกิดเราตรวจให้ท่านอื่นเนี่ยเราแนะนำว่าควรใส่ถุงมือเพราะว่าถ้าเกิดว่าตรวจมาแล้วมีเชื้อเนี่ยเราจะได้ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ 2 เตรียมพื้นที่ให้สะอาดนะครับ ก็เราก็เลยจะใช้ ถาดไม้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็พ่นสเปรย์ล้างให้เรียบร้อย แล้วเราก็เช็ดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เรามาดูกันด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับ คราวนี้เราเปิดซีลกล่องดู เปิดซีลกล่องเสร็จปุ๊บ ข้างในเนี่ยถ้า เปิดออกมาเสร็จปุ๊บนะฮะ จะเห็นว่าจะมีคู่มือ นะครับนี่แผ่นฟิล์มใสนะครับเหมือนผมอธิบายว่ามันคืออะไร อันนี้จะมีคู่มือทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแต่ว่าคู่มือภาษาไทยเนี่ยจะมีเลข ใบอนุญาตปท T 6400120เนี่ยซึ่งจะตรงกับบริษัทผู้นำเข้านะครับ ซึ่งอันนี้คือชุดตรวจของแท้ที่รับรองโดยอย.นะฮะ ซึ่ง 1 กล่องเนี่ยมี 25 ชุดตรวจนะครับ เดี๋ยวเราเอานี้ไว้ข้างๆก่อน นะครับ อันนี้ก็คือไม้ swab 25 ชุดนะครับ จะเห็นว่าทุกอย่างถูกซีลมาอย่างดี 2 ชั้นนะครับ อันนี้คือไม้ swab ตัวนี้คือตัว test kit ที่เป็นตลับนะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่ามันข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเรียงไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ 3 อันนี้ก็คือตัว tube หรือน้ำยาที่ใช้ในการตรวจ ซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ นะครับเห็นว่าจะมีน้ำยาอยู่นะครับ มีน้ำยาอยู่ ซึ่งข้อแนะนำเนี่ยผมแนะนำว่าควรเก็บอยู่ที่อุณหภูมิห้องปกตินะครับ ไม่ควรเก็บอยู่ในตู้เย็น ถ้าเก็บอยู่ในตู้เย็นเนี่ยแนะนำว่าก่อนจะใช้งานตรวจ ให้นำออกมาตั้งไว้ประมาณ 15-20 นาที เพื่อที่จะได้อุณหภูมิห้องนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ตู้เย็นนะครับ แต่ควรเก็บอยู่ในที่ทึบแสง อุณหภูมิห้องทั่วไป อันนี้ก็คือเป็นฝาปิด nozzle cap นะครับ สี่อย่างครบนะฮะ คราวนี้เรามาดูด้านหน้าฝากล่องอีกทีนึงนะครับ ก็จะระบุชัดเจนว่ามี nozzle cap ฝาปิด 25 ชุด ไม้ swab 25 อัน ชุดตรวจก็คือตัว tube ตัวเมื่อกี้ครับที่ให้ดูตัวนี้นะฮะ 25 อันครบหมดนะครับ พร้อมคู่มือภาษาไทย ส่วนฟิล์มตัวนี้ที่เมื่อกี้ผมพูดถึงเนี่ย คือถ้าเกิดเราตรวจในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ปิด หรือพื้นที่ที่มีฝุ่นหรือไม่สะอาดเนี่ย ก็จะแนะนำว่านำฟิล์มเล็กๆเนี่ยมาปิดอยู่บน ตัวตลับ test kit ซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับตัว test kit เนี่ยเรามาดูด้านหลังกัน จะเห็นว่าวันเดือนปีที่ผลิตเนี่ยผลิตปี 2021 เดือน 7 วันที่ 21 ซึ่งวันนี้เราถ่ายทำกันวันที่ 3 สิงหาคมนะครับ ก็ผ่านมา 10 กว่าวันเอง ซึ่งมีอายุได้ 2 ปีและอย่างที่เรียนไปก็คือควรเก็บอยู่ในอุณหภูมิห้อง ปกตินะครับ ที่ไม่โดนแสงครับ คราวนี้เราเห็นอุปกรณ์ครบละ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปแล้วกันว่า วิธีการใช้งานเป็นยังไงนะครับอ๋อเดี๋ยวผมให้ดูนี้ก่อน ชุดตรวจของอันนี้เนี่ย บางท่านเนี่ยจะกลัวการ ตรวจ เพราะว่า กลัวจะต้องสอดไม้เข้าไปลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชุดตรวจอันนี้เนี่ยจะเขียนชัดเจนเลยว่าแหย่เข้าไปแค่ 1.5 เซนก็พอนะครับ แล้วก็หมุนฝั่งซ้าย 10 ครั้ง หมุนฝั่งขวา 10 ครั้งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำมาใส่บน กรวยกระบอกที่มีน้ำยาเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็หมุน ประมาณ 10 ทีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วก็บีบแล้วก็ลูดไม้ออกนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูฮะ เสร็จแล้วแล้วก็เอาฝามาปิดนะครับ แล้วมันก็จะเป็นฝาหยดแล้วเดี๋ยวก็มาหยดใส่ตลับตรงนี้นะครับ โอเคครับ